ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้ค่ะในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการเดินเกมนะคะในการนับองค์ประชุมสภาก็กะว่าจะคว่ำรายงาน Entertainment Complex ฉบับนี้แหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายที่ประชุมลงมติ 253-0 นะคะเห็นชอบกับรายงานการศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะที่รัฐสภานะคะภายหลังจากนับองค์ประชุมแบบขานชื่อเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมงในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณารายงานผลการศึกษาเรื่องการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex นะคะเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศพิจารณาแล้วเสร็จเนื่องจากก่อนลงมติในรายงานพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านได้เสนอให้นำรายงานฉบับนี้เนี่ยกลับไปพิจารณาใหม่ค่ะเพราะยังไม่มีความสมบูรณ์เพียงพอพร้อมกับเสนอให้มีการนับองค์ประชุมแบบเสียบบัตรโดยให้เหตุผลว่าอยากเห็นความมุ่งมั่นจากรัฐบาลในเรื่องนี้แต่ว่าฝ่ายวิปรัฐบาลไม่เห็นด้วยนะคะจนตกลงกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วผลปรากฏว่าองค์ประชุมครบค่ะจำนวน 258 เสียงเวลา 20:10 น.นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ทำหน้าที่ประธานการประชุมได้มีการกดออดค่ะ เพื่อให้มีการลงมตินะคะว่าจะรับทราบรายงานหรือไม่และผลปรากฏว่าที่ประชุมก็ลงมติเห็นด้วยนะคะให้มีการรับทราบรายงาน 253-0 งดออกเสียง 2 ไม่ลงคะแนน 2 ค่ะจากนั้นนายพิเชษฐ์ก็สั่งปิดการประชุมในเวลา 20:18 น.มันก็เป็นที่น่าสังเกตค่ะคุณผู้ชมว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีสสมาร่วมประชุมในสภากันเป็นจำนวนมากแต่ว่าในช่วงของการนับองค์ประชุมแบบขานชื่อกลับไม่ขานชื่อนะคะเพื่อแสดงตนเองเป็นองค์ประชุมเลยสักคนค่ะแต่พอในช่วงของการตรวจสอบการนับองค์ประชุมก่อนปิดรับองค์ประชุมกลับมาแจ้งว่าเพิ่งเข้ามาในห้องประชุมเพื่อจะขอแสดงตนเป็นองค์ประชุมมันก็เลยทำให้ได้เสียงโห่ไปจากฝ่ายสสรัฐบาลยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะเกมนี้ผ่านไปนะคะ